ป่าจะเป็นดาซี่เฮ้ยเอาอีกโอ้โหลิกเตอร์
เอาอีลิกเตอร์เหมือนไม่มีตัวเลือกนะผมว่าต้องลิกเตอร์แหละดีที่สุดแล้วครับ
ครับผมก็ยังวนเวียนกับดาซี่อยู่
<laughs> อยากกันดีอยากกันดี
<laughs> อยากเห็นเลยว่า skin นนทก
ไปจัดไปเฟนิกป่าทารอน
พูดเป็นเล่น
<laughs> ก็อยากได้2 carry ผมดูทรง เขาอยากได้2 carry ครับ
ป่าเจอเอาอีก
คือผมว่าเฟนิกป่าเนี่ยมันหลบเอาอีมันหลบลิกเตอร์ได้นะครับ ถ้าอยากได้2 carry จริงๆครับ
ครับผม
ซินเกมนี้ก็พอได้นะครับแต่ว่า ก็มีตัวทำ poke ระยะไกลประมาณหนึ่ง
แต่ป๊อกนอกจากเอเลนดอร์ไม่ค่อยเห็นเล่นตัวอื่นนะที่เป็น carry ป่า
ครับ ปรากฏถึงเวลาใช้อาวุธลับแล้วไงเฟนิกป่า
ต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามตกใจรวมถึงกองเชียร์ด้วย
กองเชียร์ดุ้งกรรมการอึ้ง
นะฮะ กองเชียร์ดุ้งกรรมการอึ้งครับ
ซูก้ายังมีตัวนี้อยู่แล้วก็ไปคิดไกล มีซูก้าอยู่นะครับก็ไม่เบื่อไม่เมากับเอาอีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าซูก้าจะไม่มีในซีรีส์นี้แล้วจนกว่าจะเกม7นะครับใช้แล้วทั้งคู่นะ
หรือว่ากระโดดสกายฟอร์ถ้าจังหวะดีก็มีรู้เรื่องอ่ะ
จังหวะดีก็ดีไป
ครับผม
จังหวะไม่ดีก็ซวยไป แต่ดับตัวทำเยอะผมว่าก็มีโอกาสที่ซูก้าจะมีเวลาช่วงเวลาดีๆนะครับตัวทำอยู่มีประมาณหนึ่งแต่ทีนี้ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวของเบคอนไทม์ครับวินซี่คือการเติมเกมของลิกเตอร์ครับจะเป็นปัญหากับทารอนมากๆถ้าเกิดว่าลิกเตอร์ของมาร์กี้เนี่ยเดินออกมาจากเลนได้บ่อยนะครับ
นี่ฮะ ครับ แล้วตัวที่จะไปกันเนี่ย
ไม่เต็มกราฟซะด้วย
โอ้โหสูตรเข้าไปดีนี่พอได้ win rate 100% จากเคนปุ๊บนี่กำลังใจมาเต็มกองเชียร์ก็ให้เพียบ
<laughs> อ๋อเมื่อกี้คือสูดอากาศนะ
ใช่สูดอากาศเอาออกซิเจนเข้าสู่เส้นเลือด
สูดอากาศ
เนี่ย ร่างกายจะได้เตรียมพร้อมนะครับสำหรับเล่นเกมต่อไป
เอาละครับ ส่วนทางเกมนี้ภารกิจของทางเบคอนไทม์เองเนี่ยเอาจริงนี่ถ้าได้เติมเกมแล้วก็เปาวิงเวลาถึง late ได้เนี่ยน่ากลัวมากนะครับ แต่ทีนี้ draft ของทารอนเนี่ยก็จะใส่ตั้งแต่ต้นเกมเหมือนกันไม่รอนะครับ
เกมนี้ 8 นาทีน่าจะรู้เรื่องครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบอาจจะเหมือนเกมเมื่อกี้ก็ได้
ได้เติงได้เติง ต้องลดข้อผิดพลาดเลยครับ ทางฝั่งทารอนครับหลังที่เกมแรกนั้นผมพูดเลยว่าพลาดรอบนั้นตั้งแต่ช่วงต้นเกมอ่ะมันไม่ได้เบานะ
และพอเป็นเกมรับตัวที่เหลือมันเล่นลำบากครับ
เหนื่อยจริง
สูมายังรอนะครับอย่าลืมไปซื้อเสื้อไซส์เด็กของมาร์กี้นะฮะ
พระสุยิงสบายู
ล กคิมไม่โดนล้วงพระสุยิงสบายนะฮะส่วนมาร์กี้ฟันตายหมด
นะ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับในเกมนี้ครับไหนอ่ะแฟนๆเบคอนชูป้ายแล้วแฟนทารอนชูป้ายด้วยนะครับ
มีไหมมีไหม นะครับ ป้ายสวยๆ นี่เอเลสครับตึงครับตึงอยู่ครับนี่นะฮะสวัสดีครับไม่รู้ว่าโดนอยู่ตรงไหนละโอ้โหไปแล้วนู่นโดนไปนู่นแล้ว
เอาเลยครับมาดูกันในเกมนี้นะครับว่าจะจบลงในซีรีส์นี้หรือว่าจะเป็นเส้นทางไปต่อในการ reverse sweep ของเบคอนไทม์มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
และนี่เป็นเกมที่5ครับการทารอน
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โหบรรยากาศในไบเทคบางนาฮอ98
เนี่ย
นี่บอกเลยว่าสนุกมากๆคุณผู้ชมครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากขอเรียนเชิญให้มารับชมบรรยากาศสดๆกันที่งานนะครับ
ยังเป็น Grand Final Point นะครับของทารอนอยู่นะฮะและก็ยังเป็น
ต้องการเกมเดียว
Reverse Sweep ต่อเนื่องนะครับของเบคอนไทม์
นะ มาดูครับเกมนี้จะเป็นของใครครับ นะฮะอย่าลืมครับเกมไม่ห้ามพลาดครับกับ True 5G แพ็กเกจสุดมัน